สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเป็นสื่อการสอนบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเรื่องอักษรนำค่ะ
บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับอักษรนำ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหาพร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปิ่นเปิลอรนารอบยิ่งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องอักษรนำนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่รู้ความหมายหรือว่าอักษรนำคืออะไรนะคะ วันนี้คุณครูก็พกพาความรู้มาให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ เชิญไปรับฟังได้เลย
อักษรนำนะคะ เป็นคำที่มีอักษรสูง คำที่มีอักษรกลางนำ และคำที่มีหอนำ คำที่มีออ่างนำนั่นเอง ความหมายของอักษรนำนะคะ ก็จะมีดังนี้ก็คือหมายถึงพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ประสมและอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ติดตามพยัญชนะตัวแรกนั่นเองนะคะ
ส่วนคำที่มีอักษรสูงนะคะ พยัญชนะตัวแรกอักษรสูง ก็จะมีดังต่อไปนี้ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ดังคำที่ว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน พยัญชนะตัวหลังอักษรต่ำเดี่ยว จะมีดังต่อไปนี้ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ดังคำนี้ งูใหญ่นอนณริมวัดโมลีโลก ตัวอย่างของคำนะคะ ก็จะมีดังนี้ก็คือคำว่า ขณะ ขนม ขนาด ฉลอง ฉลาด ไฉน ถนัด ถนน ถวาย สรุป สนุก เสนอ ส่วนคำที่มีอักษรกลางนำนะคะ พยัญชนะตัวแรกอักษรกลาง จะมีดังนี้ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง เช่นคำว่าที่เราคุ้นหูก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเอง ส่วนพยัญชนะตัวหลังอักษรต่ำเดี่ยว งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬานั่นเองนะคะ ตัวอย่างของคำที่มีอักษรกลางนำนะคะ ก็จะคำว่า จมื่น จรวด จรัส จมูก ตลาด ตลก ตวัด ตนุ อนาถ อเนก อร่อย อร่าม ปรอด ปลัด นั่นเองนะคะ
ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นคำข้างต้นพยางค์ที่หนึ่งอ่านออกเสียงอะนะคะ ครึ่งเสียงพยางค์ที่สองอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองตามเสียงพยัญชนะตัวหน้า คล้ายมีหอหีบนำนั่นเองนะคะ ส่วนข้อสังเกตอีกข้อนะคะ ก็จะเป็นคำที่มีอักษรนำพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูง เป็นอักษรกลางนำ พยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำ คือ งองู นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวนนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ผลิต ผลิต สยาม สยาม กนก กนก ตะหงิด ตะหงิดนะคะ ข้อสังเกตง่ายๆอีกข้อนะคะ ก็จะเป็นคำที่ไม่นิยมอ่านพยางค์ที่สองเหมือนมีหอหีบนำ ตัวอย่างเช่น ขมา ขมา สรัญยู สรัญยู สมาทาน สมาทาน สมาธิ สมาธิ นั่นเองนะคะนักเรียน คำที่มีหอหีบนำนะคะ ก็มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นหอหีบ นำพยัญชนะตัวหลัง ก็คืองอนอนอมยรอลว อย่างเช่นคำว่า หยุมหยิม หนักหนา แหงนหงาย หลังไหล่ ส่วนคำที่มีออ่างนำนะคะ ก็จะมีพยัญชนะตัวหน้าเป็นอนำโย อย่างเช่นคำว่า อยาก อยู่ อย่าง อยากนะคะนักเรียน
ต่อไปนะคะ คุณครูก็ขออนุญาตนำสื่อการเรียนการสอนของครูโอนะคะ จาก YouTube นะคะ เป็นบทเพลงเรื่องอักษรนำนะคะ ก็คือฟังแล้วนักเรียนน่าจะจำง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นข้อสรุปที่ดีนั่นเองนะคะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยาก อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัว หญิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัว นี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
เด็กๆคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดเรื่องอักษรนำนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ เพื่อทบทวนและฝึกฝนบทเรียนที่เราเรียนมานั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้ฟังสื่อ YouTube นะคะของคุณครูโอจาก YouTube นะคะที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนฟังนะคะ เป็นข้อสรุปง่ายๆและเป็นบทเพลงที่น่าฟังและจำง่ายมากๆด้วยนะคะ ก็ หมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมชวนรู้ที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ ก็จะได้ฝึกฝนในตัวไปด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ